ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อยู่กับผมใครกันนะนะครับ <laughs> จัด tier list อ่าอยู่ในหน้านี้ทุกคนคงรู้ดีเนาะว่าผมจะทำอะไรนี่เพราะว่าจัด tier list ตัวละครแบบเก่งเทพ ลึกล้ำเหนือมหาสมุทรยุทธภพนะครับ ก็ผมอัปเดตใหม่ด้วยนี่มีตัวใหม่ด้วยเพิ่งเข้ามาเข้าหรือยังวะยังไม่ <laughs> ยังไม่ดูเลยแค่รู้เห็น effect skill เห็นตัวละครอะไรประมาณนี้ก็เออ ก็มาอัปเดตเลย สองพันยี่สิบห้า ไปเลยนี่ ตามกระแสไปไหมนะครับเพิ่ง สองพันยี่สิบห้า ได้ประมาณ เจ็ด วันนะหลังจากที่ผมถ่ายวันนี้เนาะก็ตัวแรกเลย tier S ของเรา เก่งทุก map เก่งทุกด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน unrated ใน rank ก็เก่งนะครับ ตัวนี้คือ ใครครับ ผมให้ทุกคนทายใครนะครับ ผมจะนับ สาม สอง หนึ่ง พูดพร้อมกันนะครับว่าคุณจะพูดว่าอะไร นี่อ่าเป็นเกมโชว์ เป็นแนวเกมโชว์ <laughs> รั่ววะอ่ะผมพูดนะ สาม สอง หนึ่ง โอเมน นี่ ใครพูดเหมือนผมนะ ใครพูดเหมือนผมกดไลค์เลย นี่ ใครพูดเหมือนผม คอมเมนต์ด้วย คอมเมนต์ อย่าลืมคอมเมนต์นะ โอเมน นี่ tier S เก่ง เก่งทุก map เกินไปเปล่า เก่งทุก map ไงมันมีตัวละครไหนที่จะเก่งทุก map นี่เลยโอเมน ถ้าใครอยากเล่น smoke ผมไม่ไม่แนะนำให้เล่น Brimstone Omen ไปเลย จบจบโอเมนตัวเดียวเก่งทุก map อวยจัดอวยจัดก็อาจจะไม่ทุก map หรอกนะ ก็นิดนึงนิดนึงอาจจะมีด่านที่ไม่เก่งบ้าง แต่ว่าการันตีเล่นได้ทุก map กดมาไม่มีใครด่ามึงหรอกกดมาทำไมโอเมนมึงกดโอเมนมาทำไมฮะถ้าจะมีด่านี่ต้องตัวนี้ตัวต่อไป นี่ ตัวนี้ถ้าจะด่าก็ต้องตัวนี้ มึงกดมาทำไม <laughs> ตัวนี้ก็คือแบบว่ามันแบบไม่เก่งเลย ประโยชน์มีนะ แต่ไม่ไม่เก่ง คุณลองคิดสภาพถ้าคุณเล่นตัว Harbor เนี่ยศัตรูแบบไป A แล้วแม่งคุณ wall A rotate เลยไป B ของไม่มีจะกันแล้วนะ ถ้าคุณใส่สุดนะ ถ้าคุณไม่แบบกักไว้หน่อย ก็คือว่าตัวนี้มันไม่ไม่ค่อยเก่งสักด่านเลย อย่างได้ก็คือ Icebox เนาะด่าน Icebox อย่างได้เลยอ่ะเออ Icebox Icebox เออ Icebox นะ <laughs> เออ ก็มีด่านด่าน Breach เออ ด่านที่เป็นทะเลอ่ะอันนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มันแพ้แบบว่าเกมแบบ rotate ไง มันควรจะเป็น smoke ตัวที่สองมากกว่า เข้าทำไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าตอนกัน site ก็จะยากนิดหนึ่งสำหรับ Harbor เอาไปเลย rank D อีกตัวหนึ่งที่ตีคู่กันมาเลยก็คือ Viper โอ้โห ตัวนี้เหมือนกันนะ ผมชอบเล่นมาก Viper ด่าน Icebox นี่คือเก่งอยู่ เก่งเลย เก่งมาก เห็น Scary เล่นนะ โอ้โห ไป lurk ตรง mid ตายไอ้เหี้ย map หมา mid อะไรมันสามสี่ทางดูอะไรสามสี่ทางบ้าเปล่าวะ <laughs> ข้างบน mid น่ะ ตรง mid น่ะ ตรงกลางอ่ะด่าน Icebox อ่ะ มีข้างหน้าเดินเข้าไป มีลอดใต้ท้อง มีเข้าไปในท่อ มีขึ้นข้างบน บ้าหรือเปล่า ทำมาได้ไง map อะไรวะนะ ก็ Viper ก็สนุกนะด่านนั้น อ่า ก็ยอมรับ ถือว่าลูกรัก ให้ C แล้วกัน C แล้วกัน C แล้วกัน smoke ตัวต่อไปที่ผมแนะนำเลย ก็คืออยู่ rank แบบกลางๆ ก็คือ ลุง Brimstone rank A ไปเลย เล่นได้ก็เกือบจะทุก map นะคือเกือบจะทุก map คล้ายๆกับ Omen แค่ข้อเสียก็คือ smoke ไม่ cooldown แค่นั้นเองนะ skill skill อะไรดีหมด แต่ข้อเสียคือ smoke ไม่ cooldown นี่ผมให้ข้อเสียคือตรงนี้ ประเด็นก็คือเป็น Brimstone ถ้ามี lineup มี lineup ด้วยจะเก่งมากนะ lineup ไฟเก่งมากก็ Brimstone ก็เอาไปเลย rank A smoke อีกตัวหนึ่ง Astra เอาไปเลย rank S ก็คือตัวนี้แบบโหดลองลองมากับ Omen แค่ movement ยังไม่เยอะนะ เกมนี้มันอาศัย movement แบบจุกจุกจอกจอกกระโดดวับไปวับมา กระโดดได้วิ่งได้เร็วๆ อะไรประมาณนี้ Astra จะเก่งในเกมบุก เกมบุกก็เก่ง เกมบุกจะเก่งมากอ่าแบบว่าเราได้วางด้วยนะเราได้วางเล่น post plant เนี่ยมันมีดาวที่สามารถดึงได้ stun ได้ก็คือแบบเยี่ยมเลย smoke อีกตัวหนึ่งนี่ขายไม่ได้ ครบ rank A ไปก่อนสำหรับผมนะ ก็คือมันเป็นตัวที่โหด โหดเกินนะ ตัวนี้มันเป็นตัวที่โหดเกิน rank A ข้อเสียที่ผมไม่ชอบคือแบบว่ามันเล่น map กว้างไม่ได้อะไรประมาณนี้ มันคอยยืนประมาณ mid ประมาณตรงตรงกลางๆ map ข้อดีก็คือมันตายแล้วมันยัง smoke ได้อยู่ ข้อเสียก็คือมันวง smoke มันแคบไปนิดนึง เออผมไม่ค่อยชอบแบบว่า smoke ช้าแบบว่าเราอยู่อีก site หนึ่งแล้วเพื่อนเข้ามันแล้วมันเข้าอีก site หนึ่งแล้ว อันนี้ความเห็นคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วโดนด่าว่า smoke ช้า เพื่อนก็ไม่รู้ด้วยว่าเราเล่นโคบแบบว่า ก็กูอยู่อีก site หนึ่งแล้วมึงไปอยู่ทำเหี้ยอะไร site นั้นมึงไม่อยู่ตรงกลางอะเอออะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่อยากชอบเล่นแบบว่าแบบแคบๆอะไรประมาณนี้แบบด่าน Split Ascent อะไรประมาณนี้ เออ Haven ก็เล่นได้ ก็สนุก ตัวมาเล่นสนุก ถ้ายิงคมยิ่งสนุก สนุกเป็นบ้าเลยยิงคมโอ้โหแบบว่าใครกดโค้มมาแล้วยิงทียี่สิบสามสิบตัวใครบีบแต่วะ ตัวนี้ก็โกงสนุกแต่ให้ A เพราะว่าคือผมยิงไม่คม ต่อไป Duelist สุดยอดแห่งปี Duelist ขาดไม่ได้เลย Jett rank S ไปเลย ก็คือแบบโหดมากกับตัวเนี้ย Jett มันโหดเกินไปไหม nerf แล้ว nerf อีก ก็ยังเก่งอยู่ไม่เข้าใจตัวมันโกงแค่พูดแค่นี้เลย movement มันดี skill มันดี ก็พูดแค่นี้เลยสำหรับ Jett นะก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วย ตัวต่อมาเลยก็คือดีคู่ๆมากับ Jett เลยก็คือนี่ Neon ถ้าเล่นเป็นวงเล็บถ้าเล่นเป็น rank S พลิกพลิกพลิกเกมได้หลายรอบมากเลยนะ Neon เกมด้วย ulti พลิกเกมด้วยแค่สไลด์กับ shotgun กับปืน ลูกซองอะไรเงี้ย ผมให้ไปเลย rank S เล่นสนุกด้วย skill เข้า site ง่ายด้วย แพ้ตัวเดียวคือแพ้ Cypher เออ <laughs> เจอ Cypher ก็หงอยๆหน่อยค่อยค่อยๆหลบเอา ตัวต่อไปเลย Duelist นี่ buff มา Phoenix ให้ rank A ไปก่อน แม่งชอบแฟดใส่เพื่อนนะ <laughs> ที่ผมเคยเจออันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น ชอบแฟดใส่เพื่อนนะ เวลาคนเล่นแบบว่าหยิบไม้แฟดไม่สนที่อะไรเลย กูยืนอยู่ข้างหลังกูยังโดนมึงแฟดโดนตัวเองด้วยอ่ะบางทีเอาไปเลย rank A แล้วกันเล่นเล่นเล่นฮาดี มันฮาดีตัวนี้ Phoenix เอาเลย rank A ค่อนข้างดี ต่อไปด้วยตัวต่อไป rank S ลาเซ่ของเรานะครับลาเซ่โหดมากตัวนี้ถ้ากระโดดได้กระโดดดีของเคลียร์ site ดี ไม่ต้องไม่ต้องหันเช็คอ่ะอีกมุมนึงอ่ะมึงโดดไปเลย เพราะว่าของมันมีของไปเช็ค เช็คหลัง site ได้มีระบงระเบิดเยี่ยมเยี่ยมตัวนี้เยี่ยมให้ไปเลย rank S ตอนนี้คือเรายังไม่มี rank B นี่ rank B จะเป็นใครนะครับ มันแย่ไหม ไม่สู้ rank D ไม่สู้ไอ้นี่หรอกโอเค duelist ตัวต่อไป Reyna <laughs> เล่นบ่อยนะครับผมตัวนี้ให้ไปเลย rank B ตัวเป็นตัวที่เล่นง่ายมาก ยากอยู่อย่างเดียวคือยิงให้โดน เอาไปเลย rank B แต่ rank ต่ำๆแบบว่าเล่นเล่นเล่นเยอะนะผมไม่พูดไม่อยากพูด rank ต่ำบอกตัวเองก็อยู่ rank ต่ำแบบมันเหมือนดูถูกอะไรเงี้ย rank แบบพูดตาม rank เลย rank Gold rank Silver Platinum ก็เจอนะผมแค่อยู่แค่ประมาณนี้เลย แล้วก็ rank อะไรนะ Iron เล่นบ่อยนะครับตัวนี้เห็นบ่อยสำหรับ Reyna ตัวโกง ถ้ายิงโดน smurf ชอบเล่น เอาไปเลย rank B แล้วกัน duelist อีกตัวนะครับ ที่ผมชอบเลยก็คือ ไอซ์ rank A โหดขนาดนี้ทำไมยังอยู่ rank A เนื่องจากอยู่ rank A เพราะเพราะอะไรครับ เพราะ ulti ของมันสำหรับผมนะ เพราะ ulti ของมันเลยที่ทำให้ผมว่า มึงก็อยู่ได้แค่ rank แค่ rank นี้แหละ เออ rank A มันโกงนะ skill มันโกง มีโล่มีเลอร์อะไรนี่โกงมาก skill โกงทุกอย่างยกเว้น ulti ถ้าเราแบบดึงผิดตัวดึงตัวคมมาเราก็โดนเอง แต่เราเลือกได้ไงว่าเราดึงตัวไหนหนึ่งหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งมันก็มีโอกาสแพ้เสมอห้าสิบห้าสิบต่อให้เราจะมีสองโล่บล็อกก็ยังห้าสิบห้าสิบมันอยู่อยู่ A โดยโดยตัวเองนะตัวนี้อยู่ A โดยตัวเองก็คือ ulti มึงกูเล่นแล้วใช้ ulti กูฆ่าใครไม่ได้เลย ยิงไม่โดนด้วย เอาไปเลย rank A ที่เห็นส่วนตัวล้วนๆเอาไปเลย rank A นะ duelist อีกตัวนี่คุณจะขาดตัวนี้ไปไม่ได้ นั่นคือพ่อหนุ่มหยุ่นปี้ นี่ญี่ปุ่งญี่ปุ่งใช่ปะวะ ตัวนี้โหด Yoru โหดแล้วก็เหมือนกันเลยกับ Phoenix คล้ายๆกันแฟดแม่งโง่ ไม่ได้โง่แบบว่าอะไรนะแบบว่า มันจะแฟดโดนเพื่อนตัวเองกับ โดนศัตรูอะเราแฟดโดนศัตรูอะแป๊บเดียวนะ แต่พอเราโดนแฟด Yoru เองมันโคตรนานนานจัดคุณเคยสงสัยไหมว่าตัวปลอม Yoru เนี่ยทำไมบางบางทีเขาไม่ยิงเลย เราปล่อยตัวปลอมไป มันเดินไปไอ้ทำไมไม่ไม่ไม่ยิงวะไอ้แค่ลองเป็นตัวปลอมแบบตาม YouTube เรียบร้อยโดนยิง มันเป็นเพราะอะไรอ่ะนะก็เลยเอาไปเลย rank B มันอยู่ rank B แหละ <laughs> <laughs> ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆไม่มีอย่างอื่นปนเป ดับต่อไปสำหรับอินนิเอ้ยเอาอินนิเอาไว้ที่หลังเอาเป็น Sentinel หน่วยแนวหลังของเรามีหลายแบบมาก ตัวที่ผมยกให้เป็น S เลยก็คือ Cypher แม้โดน nerf มาแล้วนะครับ แม้โดน nerf มาแล้วให้ trap แบบว่าแบบว่า cooldown นิดนึงแบบว่าไม่แบบว่าไม่ได้โดน trap ปุ๊บแล้วเห็นตัวละครเลย ก็ประมาณวิหนึ่งมะวิหรือ ศูนย์จุดห้า นี่แหละ ค่อยเห็นตัวละครก็ ถือว่า nerf มาก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะ เพราะว่ามัน buff มาบี buff ที่มันเก่งก็คือ buff ให้ trap มันติดได้กว้างขึ้น เออ เอาไปเลย rank S นี่ เป็นตัวที่ดักจับ duelist แบบเข้าไวๆแบบสายโถมดีมากก็คือแบบ เยี่ยมยอดตัวนี้ให้ไปเลย rank S เล่น เปอร์เซ็นต์ชนะเยอะมากเวลาที่ผมเล่นนะ แต่ไม่ชอบเล่น มันดูเล่นง่ายไป แต่ก็ rank S เก่งเก่งตัวนี้เก่ง อีกตัวตีคู่กันมาเลยก็คือ Killjoy เก่งพอๆกันกับ Cypher พูดแค่นี้เลยจบ ต่อไป Deadlock ตัวนี้ rank A พอ A ดิ เอ้ย อยากอยู่ B นะเอาอยู่ B ก็ได้มึงอ่ะ เออ rank B ก็คือมันเป็นตัวที่ไม่ใช่ Sentinel ที่แบบกันหลัง กันหลังแบบจ๋าๆ ส่วนมากของ Sentinel ตอนนี้มันจะเอาไปเล่นแบบ ใน site อ่า เข้าไปกัน post plant เออ เล่นเล่น post plant อะไรอย่างเงี้ยของ Deadlock น่าจะโกง แต่กันกันหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันเป็นตัวที่แบบเป็น Sen ที่แบบเดินเข้าใกล้ๆกับ duelist เลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ Sen เออเชน Sen ถูกแล้ว เดินเข้าพร้อมๆกับ duelist เลย เป็นแนวๆนั้น กันหลังก็มีนะ แต่ว่ากันหลังส่วนมากศัตรูบางทีมันก็ย่องมา เออถ้าวิ่งมาก็ดีหน่อยก็จะโดน trap เรา ก็เอา rank B ไปแล้วกัน นะ มันไม่ครบเครื่องเท่าไหร่ กันกัน อ่ากันหลังไม่ค่อยได้ โอเค อีกตัวหนึ่ง Sentinel อีกตัวหนึ่งคือ Chamber คุณว่าเหลือ rank อะไรดิ อ่า rank C <laughs> แชมไงมันมีตัว C แชม Chamber เป็นตัวที่แบบเหมือนจะเก่งยังไงก็ไม่รู้แต่มันก็ไม่ไม่เท่าไหร่เนื่องจากของการใช้มันมีแค่ trap ถ้า trap มันยังมีสองอันก็คือยังโกง ปรับ warp ไม่เท่าไหร่ ปรับ trap ให้มันเหลืออันเดียวนี่ก็คือแบบว่าเป็น Sen ที่แบบกลางๆ จะอยู่ B ไม่ก็ B ไม่ B ก็ไม่ B C นี่แหละ เป็นกลางๆ คนไม่ค่อยเล่นด้วยก็เนี่ย nerf มาก็สมควรแล้วสมควรแล้วมึงอ่ะ เออมันอยู่มัน มันโกงมาหลาย season แล้ว มีช่วงหนึ่งที่แบบโกงจัดๆเออ มีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะ ก็โดน nerf มาก็ พอสมควร rank C ไปแล้วกันเนี่ย ความคิดเห็นส่วนตัว Sentinel อีกตัวหนึ่ง Sage คู่กันเลยกับ Deadlock ใกล้ๆกันเลย ต้องเข้าพร้อม duelist เป็นตัวประมาณเข้าพร้อม duelist wall ไม่สามารถกันหลังได้ ถ้าวางปุ๊บแล้วแม่งจะ rotate ก็คือปัญหามันเกิดแล้ว <laughs> ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเอาเอาไป rank B เลยแล้วกัน rank B พอ rank B พอเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผม อ่า มาถึงนี่แล้วไฮไลท์หลัก Initiator หรือตัวหาข่าวของเรานั่นเอง เอาเลยตัวเก่งที่สุด Sova ไอตัวนี้เก่งทุก map มันโกงจัดอะ Sova เป็นตัวหาข่าวที่แบบหาข่าวจ๋า นี่หาข่าวจ๋า แบบสแกนแม่งก็เห็นตัว โดนแม่งถ้า tag โดนก็เห็นตัว ulti ถ้ายิงโดนก็เห็นตัว ก็คือแบบ โกงมากโกง ดีแม่ง shock dart shock dart โดนแล้วเห็นเนี่ยก็คือแบบโกงไปอีกดีแล้วดีแล้ว ไม่ต้องพูดเยอะ rank S ไปเลย Sova Skye นี่ rank A อันนี้ความชอบส่วนตัวคือ rank A แบบว่า มันมีหมาไง หมามันก็พอเชียร์มุมต่างๆได้อยู่ พอประมาณ แฟดก็ดี แฟดเข้า site ก็ดี คุมแฟดได้ เออ เล่นดีเล่นดี ตัวนี้ดี ให้ไป rank A นะ อยู่ในกลางๆ rank A เค โอ นี่เอาไปเลย rank S อันนี้ชอบส่วนตัว ถ้าคนเห็นคนกดมาเล่นก็น่าจะชอบ ชอบ ชอบที่คนอื่นเล่นแต่ไม่ชอบที่ตัวเองเล่น มันแบบสแกนมันแบบมีประโยชน์ดี แล้วก็ไอ้นี่ด้วย ใบด้วย เออ ถ้าเราโดนนะ ถ้าเราใช้โดนก็ใบเลย ulti แม่งอย่างโกงเลยทีนี้ ชอบชอบ เค โอ อีกตัว เอ้ยเอ้ยกูว่าแล้วจัด tier แม่ง มันแบบกดดันงี้แหละ มันแบบจัดไม่ถูก มันอยู่กลางๆแบบว่า งงงๆแบบ ไอ้ S หรือ A ดีวะ A หรือ B ดีวะ สำหรับผมเชโก้ไป rank A แล้วกัน <coughs> ตัวมันโกงอยู่นะ แต่ว่า เหมือนมันมีอะไรบางอย่าง หรือคิดไปเองก็ไม่รู้ ชอบเล่นแล้วแบบทำไมไม่โยนแฟดอะไรเงี้ย ก็ก็โยนให้ตลอดนะ ทำไมมึงต้องโทษกูด้วยวะ ขอเขียนส่วนตัวก็เลยแบบไม่ชอบ บางทีก็เจอคนแบบว่าเอา Wingman แล้วก็วิ่งไปแล้วก็ Wingman ตาย spike drop เล่นยากกว่าเดิม บางคนบางคน เออ ก็เอาไปเลย rank A เออความคิดส่วนตัว rank A rank A Fade เอาไปเลย rank S ชอบ เสียดายสแกนมันแบบ มันยิงปักแบบ Sova ไม่ได้ ยิงแบบไกลๆไม่ได้ ถ้าโยนไกลๆได้แบบ Sova เนี่ยคือแบบ very god อ่ะ ก็อยู่ในประมาณนี้แหละ ก็ ใน map แคบๆ map ที่มี ตึกรางบ้านช่องสูงๆ ก็จะโกงสำหรับ Fade เออ ตัวนี้ชอบเอาไปเลย rank S ตัวต่อไป Breach rank B แล้วกันไอ้เหี้ยนี่ไรประโยชน์ อยู่ทีมกูแม่งโคตรไรประโยชน์ อยู่ทีมคนอื่นแม่งอย่างเก่งไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรวะ ตันกูโดนมั่งกูโดนอะไรอะไร aftershock เหี้ยอะไรแฟดนั่นก็หลบยาก พอทีมกูเล่นอะไรก็ไม่รู้ ตันก็ไม่โดนบางทีโดนกูมั่ง ulti แม่งบางทีโดนกูบ้างไอ้เหี้ยไม่ได้ หลบให้กูเลยกะว่ากูโดนไปกับเขาด้วย เอาเลย rank B เหี้ยอะไรประโยชน์ ความเห็นส่วนตัวส่วนตัว <laughs> ตัวใหม่เลยมาแล้ว ตัวนี้จะเป็น เอ่อ อืม ตัว Sova เค โอ แล้วก็ Skye Sova เค โอ Skye แถมบลิสด้วยอีกตัวไอ้บลิสเนี่ย ชื่อแม่งเหมือนกันเลยอ่ะ เตโย ตีโย ตีโจ เทโจ เตโฮ เทโฮ เทโฮ อะไรอะ ไม่รู้ชื่อที่อะไร <laughs> มันยังไม่แบบจริงจังอะไรนะ ชื่อมันยังไม่มา แบบมันโกงมากอะ ไปดู skill มันมา มี stun ด้วย มันเป็นตัวที่แบบ post plant นี่คือมึงแบบ lineup มึงไม่ต้องมีอ่ะ มึงแบบว่าแค่กด skill อย่างเดียว เออ ตัวแม่งโกงจริง มี stun มี damage มีสแกนด้วย มีสแกน ulti แม่งก็อย่างโกง เหมือนของบีชเลย แต่แม่งไม่ใช่ stun เป็น damage โกงมาก โกงจุดจุด ให้ไปเลย rank ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> rank S ไอตัวใหม่มันก็ต้อง rank สูงอยู่แล้วปะนี่แหละคือ tier list ของผมนะ ใครเห็นด้วยไหม เห็นด้วยก็คือ กดไอ้นี่มานะ สามร้อยแปดสิบเก้า ไม่มีใครกดหรอกเหี้ยมีคนดูจบไหมก่อน ก็คือนี่แหละ มันเป็นแบบ นี่เลย ใครอยากชนะต้องเล่นตัวตามผมเนี่ย rank S ชนะเลย เล่นทุกด่านเนี่ย <laughs> อะไรก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูนะ เก่งทุกตัวจริงโหเลือกยากนะถึงว่าหลายคนมันจัด tier แบบ อะไรสักอย่างแล้วแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออก็ นี่แหละเป็นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย ส่วนตัวอย่างเดียว เออ ก็ฝากไว้ด้วยครับ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ บุยบุยโอเคทุกคนก็คือผมนั่งแพร่มมาตั้งนานครับ ผมลืมใส่ตัวอะไรเข้าไป ก็คือตัวไวท์นั่นเอง โอ้โหเฮ้ยกูต้องมานั่งอัดคลิปใหม่แล้วกูลืมไง กูต้องมาเรียงใหม่ <coughs> ทำไมทุกคนไม่คอมเมนต์เตือนสติผมฮะ ผมจะได้อ่านคอมเมนต์ <laughs> โทษไปมั่วเลยโอเคสำหรับตัวไว้นี่ผมวิเคราะห์เลย เอาไปอยู่เลย rank A ค่อนข้างโกงอยู่นะ มันโกงเพราะอะไรครับ แฟดของมันนั่นเองแฟดแล้วก็ wall ของมัน โอ้ มันโกง โกง โกง โกงทุก skill อยู่นะ เออ ulti ก็โกง ก็ไปอยู่ rank A นะครับ อยู่กับเป็น Sentinel ที่อยู่ rank A นี่มีตัวเดียวมั้ง Sentinel เนี่ยที่อยู่ rank A ก็คือไว้ โอเค โอเคแล้วจะจบคลิปสักทีนะ อัดใหม่นี่ลืมตัวไหนอีกวะเนี่ย <laughs> อ่ะแล้วตัวใหม่กูหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่มตัวใหม่กัน ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเดิม อ่า ตัวใหม่อยู่นี่ เอโอเค ตามนั้นทุกคน จบแล้วคลิปนี้ เออ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึงเก้าแสนแสนแสนสองแสน Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ